โคตรฟุกเลยรับซื้อเหรียญห้าบาทอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมประกาศซื้อและรับซื้อมาในราคาอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับในราคาอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่คือเหรียญห้าบาทสองร้อยปีครับนี่คือเหรียญห้าบาทสองร้อยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับจำนวนผลิตมากมายเหลือเกินผมเชื่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี่ครับ ผมเชื่อครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้เฮ้ยมีไอเหรียญห้าบาทแบบนี้มีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับพี่ๆจ๋ารบกวนพิมพ์คำว่ามีครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยห้าบาทแบบนี้ครับสองร้อยปีรัตนโกสินทร์อันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทใครที่มีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับพี่ๆจ๋าใครมีพิมพ์คำว่ามีมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่โซสวัสดีพี่ศักดิ์ชัยครับสวัสดีพี่ก้องแก้วครับ FC จากสปปลาวครับสวัสดีพี่ปากคลองครับสวัสดีพี่ธนาฮะโอ้ยมีคนบอกว่าไม่เชื่อนี่บินเลยนะบินเลยนะโหบินเลยนะครับมีคนบอกไม่เชื่ออ่ะพี่ๆดูก่อนมีคนด่าผมมีคนบอกผมว่าโกหกอ่ะพี่ๆดูนี่ชื่ออะไรเนี่ย อาจารย์ดวงใช่ไหมอาจารย์ดวงนะครับอะไรเนี่ยจิตอาสาโอ้โหแค่ชื่อก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วชื่อคุณยังไม่กล้าใช้ชื่อจริงเลยนะคนชื่อดวงนะจิตอาสานะครับมากล่าวหาผมว่าโกหกนี่เห็นไหมนี่ มากล่าวหาผมว่าไม่เชื่อพี่จ๋าเอาอย่างนี้แล้วกันนะผมบินแล้วกันนะครับไม่อยากให้เป็นปัญหากับพี่ๆนะครับฝากไอ้ถึงไอ้อาจารย์ดวงจิตอาสานะจิตใจคุณมันสกปรก มันน่าจะเป็นอาจารย์ดวงนะครับ ดวงจิตใจสกปรกมากกว่า ดอดวงไม่ใช่อาจารย์ดวงดอดวงจิตใจสกปรกนะครับนี่ฮะมาเที่ยวกล่าวหาคนอื่นนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะด่าเสร็จแล้วทำไงต่อบินจ้ะต่อไปจะทำแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครด่าที่แบบผมเสียเสียหาย รับรองครับ พี่จ๋ารับรองเราเจอกันแน่นอนครับ เราเจอกันแน่นอนสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆท่านนะใครเข้ามาทักทายกันหน่อยเร็ว ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับ นี่คือเหรียญห้าบาทที่ผมประกาศรับซื้อในราคาอันละ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ใครที่มีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พี่ๆจ๋ารบกวนพิมพ์คำว่ามีมาครับรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่ามีมา ใครที่ดูอยู่นะขณะนี้นะครับ มีของพวกนี้นะครับ มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้เพื่อนๆพี่ๆจ๋า add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้า ใครมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้อ่ะดูชัดๆ พิมพ์คำว่ามีแล้วกดไลค์รัวๆมา สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่จอหลายใจ สวัสดีพี่เทียนครับ สวัสดีพี่ธนกิจครับ สวัสดีพี่คณิษฐาครับ สวัสดีพี่สุริยา สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับ เหรียญเก่า เครื่องเงิน เครื่องกระเบื้อง เครื่องลายครามนะครับ พระเครื่อง พระบูชา ใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ตรงนี้ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอ ร้านเนี่ยของเรานะครับ จะตอบกลับเฉพาะที่สนใจจะรับซื้อเท่านั้น ฟังให้ดีนะครับ ตอนนี้ไลน์มันเยอะมาก ถึงแม้ตอนนี้เพิ่มแอดมินมาเป็นสามคนแล้วก็ตอบไม่ทัน เอาเป็นว่าถ้าใครมีของแบบนี้ แล้วผมสนใจผมยินดีตอบกลับครับ เพราะผมมาเนี่ยประกาศรับซื้อแน่นอน อย่างเช่นเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับ อย่างเช่นเหรียญห้าบาทแบบนี้แน่นอน ใครที่มีแบบนี้ ใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้ มีสิทธิ์ที่จะรับเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ มีสิทธิ์ที่จะรับเงินมากถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับ ดูที่ปีกันครับ ดูที่ปีฮะ ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีนี้มีสิทธิ์รับเงินนะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ ใครที่มีแบบนี้เอามาขายผมได้ อันละ เจ็ดหมื่น ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีพี่ธินกรครับ พี่ธินกรบอกว่ารวยๆเฮงๆ วันนี้ขอให้แฟนเพจนี้ถูกหวยด้วยครับ อ่า วันนี้วันหวยออกนี่ วันนี้วันหวยออกนี่ พี่จ๋าขอให้ FC ของท่านทุกท่านนะครับ นี่สมคำอย่างที่พี่ธินกรอวยพรนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ขออำนาจคุณพระนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะตรงนี้นะครับ ช่วยดลบันดาลนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ถูกสามตัวตรงสองตัวตรงกันทุกคนนะครับ อ่ะพี่จ๋าสาธุนะครับเฮงเฮงรวยรวยครับผม ผมก็จะซื้อเหมือนกันนะ ใครมีเลขเด็ดพิมพ์บอกผมหน่อย ใครมีเลขเด็ดนะครับ พิมพ์บอกผมหน่อย สวัสดีพี่สมหวังครับ สวัสดีพี่สมหวังร้านนี้ซื้อจริงขายจริงขอบพระคุณครับ พี่จ๋าบ้านใดครับ มีเครื่องกระเบื้องครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้อง เครื่องลายครามถ้วยชามนะครับ ไม่ว่าเป็นกระปุกเบญจรงค์ลายครามเขียนสี แบบนี้ผมยินดีรับซื้อหมดเลย กาน้ำชาครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ แบบนี้มีราคานะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ แบบนี้มีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้าน ราคาเนี่ยหลักพันถึงหลักล้านใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านครับมีแล้วอยากจะขายฟังน้องให้ดีนะมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้ครับหรือท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่จ้ะ ตามแผนที่ตามหน้าจอครับใครที่ดูอยู่นะตอนนี้อ่ะฟังน้องให้ดีใครที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับใครแล้วมีเครื่องเงินครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็นแจกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเชียนหมากไม่ว่าจะเป็นกระปุกไซส์เล็กไซส์ใหญ่ที่ทำจากวัสดุเงินเรายินดีรับซื้อหมดเลยให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนะครับฟังให้ดีนะครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาแล้วรับเงินสดทันทีเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยมาเรามาลุยกันครับเรามาลุยกันครับพี่จ๋าฝากอีกหนึ่งเรื่องเพราะต้องการเป็นอย่างมากครับฝากอีกหนึ่งเรื่องเพราะต้องการอีกเป็นจำนวนมากนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยใครที่มันมีเหรียญแบบนี้ ใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับอันละ สามพัน บาท นี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญ สามพัน บาทเอามาขายผมได้ใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาพี่จ๋า นี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับดูให้ดีนะผมเชื่อหลายๆท่านเป็นหมื่นๆท่านหรือว่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆท่านมีเหรียญแบบนี้อยู่ที่บ้านครับ มีเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบนี้อยู่ที่บ้านสิบบาทแบบนี้มีราคาครับสิบบาทแบบนี้มีราคาอันละ สามพัน บาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับพี่ๆจ๋ารบกวนกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย มาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้รบกวนกดเลขเก้านะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยวันนี้ผมมีเหรียญสิบบาทมาประกาศรับซื้ออันละ สามพัน ครับวันนี้ผมมีเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ สามพัน บาทใครที่มีของแบบที่ผมกำลังตามหา สามารถนำเหรียญของท่านครับฟังน้องให้ดีนะครับสามารถนำเหรียญของท่านแล้วเดินทาง มาขายผมได้ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านทุกท่านฟังผมไม่ดี ทุกท่าน ฟังผมไม่ดีใครมีเหรียญสิบบาท รุ่นนี้แบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับพี่ๆกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเราจะได้ยืนยันครับเราจะได้ยืนยันและเราจะได้เดินทางไปพร้อมๆกันครับพี่จ๋าขอบพระคุณทุกไลค์ครับขอบพระคุณพี่ๆทุกไลค์อ่ะเดี๋ยวกราบขอบคุณ FC ก่อนพี่จ๋ากราบขอบคุณ FC ครับกราบขอบคุณ FC ครับขอบพระคุณทุกไลค์ขอบพระคุณทุกแชร์ครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับไลฟ์สดไม่ได้ตังค์ ไลฟ์สดไม่ได้ตังค์ครับแต่ได้มาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องพอใจแล้วคิดแค่นี้สบายใจแล้วครับคิดแค่นี้ผมสบายใจแล้วครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าดูผิวเผินเหมือนกับเหรียญแบบธรรมดาทั่วไปครับไอเหรียญสิบบาทแบบนี้ผมต้องการอีกห้าร้อยเหรียญในราคาอันละ สามพัน บาทครับฟังให้ดีครับนี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาครับซึ่งโดยปกติทั่วไปครับอ่ะทุกท่านฟังผมไม่ดีนะซึ่งโดยปกติทั่วไปเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกมันมีลักษณะแบบนี้มันจะมีลักษณะแบบนี้ครับใครที่กดเลขเก้าเข้ามาพี่จ๋าพี่ๆทั้งสี่ร้อยกว่าท่านครับใครที่กดเลขเก้าเข้ามาหยิบเหรียญของท่านนะครับ stop ไลฟ์สดนี้ไว้ก่อนก็ได้ stop ไลฟ์สด stop ไลฟ์สดอันนี้หรือ stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับแล้วไปหยิบเหรียญของท่านขึ้นมา ท่านอาจจะโชคดีครับฟังน้องให้ดีนะท่านอาจจะโชคดีสวัสดีพี่ธนิดาครับท่านอาจจะโชคดีแล้วพบเจอไอเหรียญสิบบาทเนี่ยที่มันเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ยและมันขายได้อันละ สามพัน ฟังให้ดีครับแล้วมันขายได้อันละ สามพัน บาทนี่คือเหรียญสิบบาทที่มีราคาที่สุดของเหรียญกาญจนาภิเษกครับ อย่างที่ผมบอกทุกท่านครับเหรียญสิบแบบนี้มันพบเจอได้ทั่วไปเพื่อนๆพี่ๆดูนะซึ่งโดยปกติทั่วไปครับหยิบเหรียญแบบนี้แล้วหมุนนะ เห็นไหมครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบพระเศียรตรงใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้แล้วเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้ครับอ่ะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้แล้วหมุนแบบนี้แล้วเป็นพระเศียรตรงยังไม่มีราคา ฟังน้องให้ดีนะครับพระเศียรตรงยังไม่มีราคาแต่ถ้าหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาครับ อ้าวหายไปไหนแล้ววะถ้าหยิบเหรียญแบบนี้ขึ้นมาครับหยิบเหรียญไอ้เหรียญสิบบาทแบบนี้นี่พระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบนี้สวัสดีพี่ตินภพครับหยิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆตั้งสติก่อนทุกท่านจะซื้อหรือขายเหรียญหรือว่าจะนำเหรียญไปใช้หยิบเหรียญแบบนี้ขึ้นมาครับแล้วหมุนครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับนี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ฟังน้องให้ดีครับฟังน้องให้ดีครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นี่มีคนบอกว่ามีมีจะมีจะพี่จ๋าเอาอย่างนี้สามร้อยกว่าท่านพี่จ๋าสามร้อยกว่าท่านกลับงามๆครับกลับงามๆครับพี่จ๋ากดแชร์ให้น้องหน่อยได้ไหมอ่ะกดแชร์ให้น้องหน่อยกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยได้ไหมครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับตอนนี้มันโดนปิดกั้นเยอะหนักมากเลยนะตอนนี้โดนปิดกั้นกันหนักมากนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะอยากจะให้พี่ๆนะครับทั้งตรงนี้นะฮะรบกวนครับรบกวนพี่ๆครับพี่จ๋านี่กราบจากใจเลยนะกดแชร์ให้น้องหน่อยเถอะกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยเถอะนี่พี่จ๋าปุ่มแชร์อยู่ตรงนี้ ปุ่มแชร์อยู่ตรงนี้ ปุ่มไลค์รัวๆอยู่ตรงนี้พี่จ๋ากดไลค์ให้น้องเถอะกดไลค์รัวๆให้น้องเถอะน้องไม่ได้ต้องการอะไรครับน้องไม่ได้ต้องการอะไรแค่มาบอกพี่ๆว่าเฮ้ยของแบบนี้มันขายได้นะเว้ยพี่ของแบบนี้มันขายได้สิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้ครับหยิบเหรียญของท่านขึ้นมานะครับแล้วหมุนครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ทุกท่านเห็นนะครับพระเศียรตรงไม่มีราคานะมีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพสวยๆแบบนี้อันละ สามพัน บาทต้องการอีกห้าร้อยเหรียญครับพี่ๆจ๋าต้องการอีกห้าร้อยเหรียญพี่พี่พาพี่ปากคอบอกว่าผมเจอเหรียญกาญจนาแต่ไม่ใช่สามเก้านะครับปีเป็นเหรียญห้าบาทกาญจนามีแต่ปีสามเก้าอย่างเดียวครับพี่ฟังให้ดีครับ FC ของผมทั้งหลายใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบนี้แล้วรู้แล้วครับว่าเฮ้ยเหรียญสิบบาทมีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่ากลับนะครับแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยดีกว่า รบกวนพี่ๆครับพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดไลค์กดแชร์รัวๆให้น้องหน่อยว่าเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยกดแชร์ไปครับแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ว่าเฮ้ยเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบเนี้ยมันมีราคานะและมันเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับเรามาดูนี่กันนี่คือเหรียญเจ้าปัญหา นี่คือเหรียญเจ้าปัญหาในขณะนี้ ฟังน้องให้ดีครับวันก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญนี้ไป วันก่อนผมได้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับวันก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญนี้ไปครับและเป็นเหรียญที่ผมพูดว่าใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่ยอดเจดีย์ไม่ตรงกับยอยักษ์บางเหรียญเนี่ยขายได้อันละสามพัน เพื่อนๆพี่ๆฟังน้องให้ดีนะครับบางเหรียญขายได้อันละสามพันสวัสดีพี่เลิศรักครับ พี่จ๋าหนึ่งเหรียญขายได้อันละสามพันผมเชื่อครับหลายๆท่านนะที่นี้เกือบจะทุกท่านนะที่นี้มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้ มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าแบบนี้อยู่ที่บ้านกันเกือบทุกคนครับอยู่ที่บ้านกันเกือบทุกคนแต่จะมีบางคนครับที่มีเหรียญบาทแบบนี้แล้วเอามาขายได้อันละสามพัน จะมีบางคนครับที่มีเหรียญบาทแบบนี้แล้วนำมาขายได้อันละ สามพัน บาทครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับเป็นเหรียญในตำนานนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าและวันก่อนผมได้ลงรูปไปนะครับทำคลิปไปเป็นคลิปที่ผมโดนด่ามากที่สุดสวัสดีพี่สิริภพครับ FC จากนิวยอร์กฮะเป็นคลิปที่ผมโดนด่าเพราะว่าอะไรครับมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยไม่ดูเลยไม่ดูเลยเกี่ยวกับอะไรครับว่าเฮ้ยไอเหรียญบาทเนี่ยถ้ามันจะขายได้เนี่ยอันละสองสามพันเนี่ยมันต้องดูยังไง มันจำเป็นจะต้องดูยังไงครับพี่ๆดูให้ดีนะดูแล้วสังเกตนะครับเหรียญแบบนี้มีอยู่เยอะแยะมากมายครับเหรียญแบบนี้มีอยู่เยอะแยะมากมายทุกท่านฟังให้ดีนะนี่เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมสองเหรียญนี้ สภาพใกล้เคียงกันเลยแต่ราคาคนละเรื่องเลยเอาเพื่อนๆพี่ๆดูครับสภาพผ่านการใช้งานมาเหมือนกันสภาพผ่านการใช้งานมาเหมือนกันแต่สองเหรียญนี้ถามว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากันทุกท่านดูให้ดีครับต้องการรับซื้อเหรียญแปลกๆแบบนี้อีกเยอะแยะมากมาย ต้องการรับซื้อเหรียญแปลกๆนี่อย่างเช่นเหรียญนี้ไม่ต้องตรงกับไม่ยอดเจดีย์ไม่ต้องตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ ก็ขายได้แล้วนำมาแลกเงินสดครับแล้วนำมาแลกเงินสดพี่จ๋าเอาเป็นว่าใครอยากรู้เนี่ยกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยดีกว่าใครอยากรู้ครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินไอ้ที่ผมรับซื้ออันละสองสามพันเนี่ยมันต้องดูยังไงกดไลค์รัวๆมา กดไลค์รัวๆมาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ก้องแก้วนะครับสวัสดีทุกท่านครับใครก็มาแล้วทักทายหน่อย กดไลค์รัวๆมามาไปดีกว่าครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าซึ่งโดยปกติทั่วไปครับหยิบเหรียญหนึ่งบาทของท่านขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับไปแบบเร็วๆนะใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับไปดูย้อนในคลิปย้อนหลังนะครับไปดูย้อนในคลิปที่แล้วนะดูนะครับหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วหมุนครับเห็นไหมครับถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคาแต่ถ้าหยิบเหรียญของของท่านขึ้นมาครับ แต่ถ้าหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาแล้วหมุนครับ เห็นอะไรไหมครับสวัสดีพี่ธีรพลครับทุกท่านเห็นอะไรไหมฮะมีคนเห็นอะไรไหมครับสวัสดีพี่วุฒินิวครับมีคนเห็นอะไรไหมครับอ่ะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนให้ดูอีกทีหนึ่งบาทแบบนี้อันละสามพันครับหนึ่งบาทแบบนี้แลกเงินได้อันละสามพันบาทใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าผมประกาศรับซื้อในราคาอันละ สองถึงสามพัน บาทต้องเป็นแบบยอดเจดีย์นะครับไม่ตรงนะครับแล้วก็เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับดูให้ดีนะครับยอดเจดีย์ไม่จำเป็นต้องตรงแต่ต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับหยิบเหรียญแบบนี้ขึ้นมาสวัสดีพี่สถาพรครับหยิบเหรียญหนึ่งบาทขึ้นมาแล้วหมุนนะเห็นไหมครับทุกท่านเห็นอะไรไหมครับถ้ายอดเจดีย์ตรงแบบนี้ อันหนึ่งสภาพใหม่ๆอันละ สองพัน นะ อันละ สองพัน บาทใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทโอ้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้มีแล้วอยากจะขายนะครับดูให้ดีนะครับผมมีราคาเฉพาะแบบพระเศียรตรงเท่านั้นใครพี่ๆจ๋าสี่ร้อยเกือบห้าร้อยท่านครับใครที่รู้แล้วครับว่าเหรียญหนึ่งบาทมีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรตรงพี่ๆรบกวนพิมพ์คำว่าตรงนะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย รบกวนพี่ๆครับพิมพ์คำว่าตรงนะครับแล้วกดหัวใจให้ผมหน่อยครับมาเราได้เรียนรู้พร้อมๆกันนะเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้มันมีจริงและมันสามารถขายได้จริงครับมาครับอันดับต่อไปครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูเหรียญนี้เป็นเหรียญหาโคตรยากนี่คือเหรียญทองคำครับหกสิบพรรษาพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าหรือว่าเหรียญระฆังคว่ำเป็นเหรียญที่หายากและที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครที่มีเหรียญทองคำแบบนี้ใครที่มีเหรียญทองคำใครที่มีพระทองคำผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำฟังน้องให้ดีครับผมเนี่ยให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีแบบนี้นะครับพระทองคำนะครับเหรียญทองคำนะครับนำมาแบ่งผมได้ นำมาแบ่งผมได้ครับนำมาแลกเงินสดเพื่อนๆพี่ๆดูนะเช่าเกือบทุกวันครับยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังน้องครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่เป็นชุดทองคำนะครับนี่เดี๋ยวหยิบอันนี้ให้ดูเดี๋ยวหยิบอันนี้ให้ดูครับนี่เพื่อนๆพี่ๆจ๋าใครมีนะครับนำมาแบ่งผมได้กล่องครบใบครบนะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับนี่คือหลวงพ่อโสธรครับนี่คือพระของหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจเนื้อทองคำครับใครมีพระเครื่องแบบนี้อย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาด ใครที่มีพระเครื่องแบบนี้นะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองนะครับใครที่มีพระแบบนี้เอามาแบ่งผมได้นี่พี่ๆจ๋ากล่องครบใบครบนะครับสภาพสวยไม่มีบุบไม่มีบิ่นเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะนี่คือราคาต่อหนึ่งองค์นะครับนี่คือราคาต่อหนึ่งองค์ใครที่มีพระเครื่องพระบูชาครับแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆดูนะสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับรับเช่าพระเครื่องครับรับเช่าพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆดูพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องเรารับหมดเลยพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมรับเช่าหมดเลยนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะใครมีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายสามารถนะครับเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรับเช่าพระเครื่องครับดูตามแผนที่เพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูตามแผนที่ครับนี่วันนี้มีอะไรมาให้ดูนี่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 อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ผมรับเช่าเลยหลักหมื่นเหรียญสภาพสวยๆบางเหรียญห้าหมื่นแสนนึงครับแล้วแต่เนื้อแล้วแต่บล็อกแล้วแต่สภาพใครที่มีพระเครื่องแบบนี้มีแล้วอยากจะขายน้องครับสามารถเดินทางมาได้ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนี่ตั้งอยู่ตรงข้ามนะธนาคารกรุงไทยนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตครับอันนี้เป็นเหรียญเสมาของยันหลังยันตีนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับนี่ฮะใครที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะสมัยก่อนเป็นพระย่อยนะครับตอนนี้ไม่ย่อยแล้วนะสมัยก่อนแบบนี้เป็นพระย่อยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ย่อยแล้วครับใครมีแบบนี้นะครับนำมาขายผมได้พระกิ่งนี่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 เมื่อคืนก่อนเช่าพระกิ่งนะนี่คือพระกิ่งครับนี่คือพระกิ่งปาวเลศปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบใครที่มีพระกิ่งแบบนี้นะครับใครที่มีพระกิ่งกับพระชัยแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะ ผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องผมรับเช่าเลยนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะพระกล่องแบบนี้สองหมื่นกว่า พระกล่องแบบนี้ผมรับซื้อนะครับชุดหนึ่งสองหมื่นกว่าใครมีนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาได้เลยจ้าเป็นไงครับเพื่อนๆกับพระเครื่องที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยแบบนี้ผมรับเช่านะครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าเรามาเข้าห้องเรียนดีกว่าครับสวัสดีพี่ๆสามร้อยกว่าท่านครับสวัสดีพี่ๆสามร้อยกว่าท่านเกือบสี่ร้อยท่านครับนี่คือเหรียญห้าบาทครับ นี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า สองร้อยปีรัตนโกสินทร์ทุกท่านฟังน้องให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านผมเชื่อเพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตเป็นจำนวนหลายหลายสิบล้านเหรียญจะผลิตขึ้นมาจำนวนหลายหลายสิบล้านเหรียญครับและมันได้กระจัดกระจายไปอยู่ตามบ้านของทุกท่านดูให้ดีครับมาด้านด้านหลังครับนี่คือเหรียญห้าบาทครับที่ระลึกนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะสองร้อยปีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับออกออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าดูให้ดีครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตโคตรเยอะ มีสิทธิ์ที่จะพบเจอได้ทั่วไปครับมีสิทธิ์ที่จะพบเจอได้ทั่วไปห้าบาทดูให้ดีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับโดยปกติทั่วไปเหรียญห้าบาทจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ทุกท่านฟังน้องให้ดีโดยซึ่งโดยปกติทั่วไปจะมีเหรียญห้าบาทแบบนี้และสามารถพบเจอได้ทุกบ้านบอกเลยครับถ้าเป็นเหรียญห้าบาทแบบนี้ราคายังไม่แพงแต่ครับแต่ครับแต่ครับแต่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 อะไรเอ่ยแต่วันนี้ครับผมมีเหรียญห้าบาทครับ แต่วันนี้ครับผมมีเหรียญห้าบาทครับสองร้อยปีรัตนโกสินทร์ผมเพิ่งซื้อมานะเพิ่งแกะจากแพ็คเลยนะครับในราคาอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ในราคาเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาททุกท่านดูให้ดีครับทุกท่านดูให้ดีนะถ้าโดยปกติทั่วไปมองแบบธรรมดามองแบบธรรมดาก็จะเหมือนกับเหรียญแบบธรรมดาทั่วไปครับมองธรรมดาก็จะเหมือนกับเหรียญห้าบาทแบบธรรมดาทั่วไปแต่เหรียญเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญห้าบาทสองร้อยปีแบบปลูปเพื่อนๆพี่ๆฟังน้องให้ดีนะครับเป็นเหรียญห้าบาทสองร้อยปีแบบปลูปนะครับหรือว่าแบบขัดเงาขัดไม่ขัดดูยังไงอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับ จุดแรกเพื่อนๆพี่ๆดูนะพื้นผิวของเหรียญขัดเงาครับพื้นผิวของเหรียญขัดเงาเนี่ยจะเงากว่าปกติจะเงากว่าเหรียญธรรมดาทุกท่านดูให้ดีนะครับใครที่พบเจอเหรียญขัดเงาแบบนี้อย่าไปแกะจากแพ็คนะอย่าไปเอาออกจากตลับนะครับอย่าเอามือไปจับแบบนี้นะจะทำให้เสียราคานะครับดูให้ดีนะครับเหรียญห้าบาทสองร้อยปีครับพื้นผิวตรงนี้จะต้องขัดเงาดูให้ดีนะครับและร่องรอยการขัดเงาตามเนี่ยตาตีศูนย์ต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นการขัดเงาที่เรียบร้อยอ่ะทุกท่านฟังดูให้ดีนะครับจะต้องเป็นการขัดเงาที่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวหยิบคัตเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูฟังให้ดีไม่มีใครกล้าแกะเหรียญแบบนี้ให้ทุกท่านดูไม่มีใครกล้าแกะเหรียญแบบนี้ให้ทุกท่านดูแน่นอนครับเพราะอาจจะเกิดความเสียหายได้เพราะอาจจะเกิดความเสียหายได้สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับแชร์หรือยังแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนนี่เดี๋ยวแกะให้ดูจะจะแชร์ไปก่อนครับแชร์ไปก่อนครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับเดี๋ยวแกะให้ดูฮะมาครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันใครอยากดูข้างในใครอยากดูข้างในเดี๋ยวผมหาตะเข็บก่อนตะเข็บมันอยู่ไหน เรามาแกะดูพร้อมๆกันครับนี่พี่จ๋าผมเนี่ยแกะมาเมื่อวันก่อนนะแกะจากแพ็คมานะมือสั่นเลยนะไม่กล้านะครับกลัวเหรียญจะพังนะกลัวเหรียญจะพังนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาเรามาดูกันเรามาดูกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะฮะ มา นี่มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่คือเหรียญห้าบาทครับนี่คือเหรียญห้าบาทสองร้อยปีรัตนโกสินทร์แบบที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นแบบลักษณะแบบขัดเงาเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับพื้นผิวอย่างที่ผมบอกนะฮะพื้นผิวจะต้องไม่มีร่องรอยนะครับนี่ฮะแล้วก็ต้องมีร่องรอยการขัดเงานะครับตัวหนังสือทุกตัวนะฮะจะต้องมีการลักษณะการยิงทรายเพื่อนๆพี่ๆดูนะ <coughs> ตัวหนังสือของเหรียญห้าบาทแบบนี้ทุกตัวครับจะมีลักษณะการยิงทรายพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือเหรียญห้าบาทด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยใครที่มีเหรียญห้าบาทนะครับสองร้อยปีรัตนโกสินทร์มีแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ฟังผมให้ดีครับมีแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับ ผมยินดีรับซื้อฟังน้องให้ดีนะห้าบาทแบบนี้ สภาพสวยอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน สภาพสวยอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใครที่ดูอยู่ตรงนี้ ฟังผมให้ดีนะครับฟังผมให้ดีนะห้าบาทรับซื้ออันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับห้าบาทแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบขัดเงานะดูให้ดีนะครับตัวหนังสือจะ ตัวหนังสือจะต้องมีร่องรอยการยิงทรายเพื่อนๆดูดีให้ดีนะครับคำว่าสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีพศหรือว่าตาตีศูนย์แบบนี้มีลักษณะการยิงทรายทั้งหมดครับ พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าบาทเหรียญนี้มีผมมีราคารับซื้ออันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน พี่ๆจ๋ารบกวนช่วยพิมพ์เลข เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อย ช่วยพิมพ์เลข เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยอ่านี่ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับราคาหนึ่งเหรียญ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสามารถนำเหรียญของท่านครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลขเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ให้ผมหน่อย ใคร capture นะครับแล้วพิมพ์เลข เจ็ดหมื่นห้าพัน ให้ผมหน่อยเราจะได้เรียนรู้ครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะว่าเฮ้ยของแบบนี้มันมีจริงนะและมันสามารถขายได้จริงนะครับ ขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับดูให้ดีนะห้าบาทแลกเงินได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเยอะมากครับมาเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญห้าบาทครับที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้นำมาขายผมได้นะครับในราคาอันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทมันเป็นเงินที่เยอะมากนะครับจากราคาห้าบาทเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงกี่เท่าเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่าครับเพียงแค่ทุกท่านฝึกสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับขอบพระคุณพี่วิรดาครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับเพียงแค่ทุกท่านฝึกสังเกตตามแบบที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆอาจจะรับโชคแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอย่าขาย add ไลน์ ไอ ดี ครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์เยอะมากตอบไม่ทันครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งสี่ร้อยเกือบห้าร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ